สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ยายพินจะพามาปลูกอันเนี้ย บ้านเพื่อนเรียกอะไรก็ไม่รู้แต่บ้านยายพินก็เรียกผักตับเต่านะเนี่ยใบมันจะกลมๆแบบเนี้ยลอยอยู่ในน้ำมาจ้ะ ยายพินซื้อมาวันก่อนนี่กำหนึ่ง15 บาทมีหน่อยเดียวนะไม่กล้ากินนะ ยายพินจะเอามาปลูกจ้ะ อร่อยนะผักอันเนี้ยจ้ะเนี่ยเห็นไหม แต่สำคัญจะสู้หอยไหวป่ะเนี่ยหอยเกาะแล้วยายพินเอามาวะให้ลูกมาโยนไว้เมื่อวานตอนเย็นเนี่ย
ไอพิน
จ๋า
ตายไหมอะในน้ำอ่ะ
อย่าดื้อนะลูกอย่าตามยายพินลงมานะ
ยายพินโดนอะไรหนีบด้วยอ่ะ
ไม่หนีบหรอกยายพินเป็นคนเก่ง
ยายพินจับปูนาเป็นไหม
เป็นนี่จ้ะ
จับตรงไหนอ่ะ
จับแถวๆนี้เนี่ยเดี๋ยวปลูกไว้ก่อนเดี๋ยวเวลานั่นก็เดี๋ยวเขาก็เลื้อยเลื้อยลงไปในน้ำเองแหละจ้ะ
อะไร
ผักตับเต่า
เฮ้ยป้าพินปูนาเจอแล้ว
ไหนล่ะ
ตรงนู้นไปจับเลย
ไหนล่ะป้าพินยังไม่เห็นเลย
ก็ไปเดี๋ยว
เนินป้าแตงอ่ะ เรียกเลยเรียกเลย
ป้าแตงนะน่าจะขโมยปูนา
ไปเรียกป้าแตงให้ป้าแตงจับนะป้าแตงไปดูป้าแตงดิป้าแตงจับปูนาได้แล้วมั้งนะไป อย่าวิ่งขึ้นถนนนะรถมาเดี๋ยวให้ป้าไปนั่น เดี๋ยวจะไปดูหลานก่อน
แม้แต่ป้าแตงยังก็ยังมอนเลยอะ
มาป้าพินขึ้นไม่ได้ดึงมือป้าพินหน่อยสิ
ไม่ได้
โอ้ยป้าพินขึ้นจากริมบ่อไม่ได้อ่ะดึงมือป้าพินหน่อยอ่ะอุ๊บโอ้ยอุ๊บอ่ะดึงอีกหน่อยสิป้าพินยังขึ้นไม่ไหวแล้วขึ้นอีกดึงอีกหน่อยนึง โอ้ยจะทำยังไงเนี่ยขึ้นไม่ได้ โอ้ย
ก็จะหล่นแล้ว
ขึ้นไม่ได้ทั้งป้าทั้งหลานเลยอ่ะ อ่ะขึ้นป้าพินดึงให้ป้าพินหน่อยโอ้ย
อย่าอีกวิ
เรียกป้าแตงมาช่วยป้าพินก่อนดิ
มาช่วยป้า มาช่วยไม่ได้ป้าพินตกบ่อ ป้าพินตกบ่อ
โอ้ยดึงนะโอ้ย โอ้ย
เอ้ยป้าพินตัวอะไรวะตรงนั้นไปจับแล้ว
เขี่ยไอ้เอื้อกบไปโอ้ย ขึ้นไปเลยไม่เอาแล้ว
ชังมาก็ได้พินอย่าเลี้ยงกบแม่ง
นั่นแหละ
ร้าน